สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมก็จะมาเล่น โหมด Professional ในด่าน เอท Field Road นะฮะ เยเคร เบรกเกอร์อยู่ลงรถนะครับ เยเคร quest ก็จะมีใช้ อี เอ็ม เอฟ อ่า Ghost Event แล้วก็ Motion Sensor นะฮะ เฮ้ย ไม่ยากไม่ยากนะฮะ เยเคร จะเยเครไปไหนวะเนี่ย ต้องต้องเยกด้วยนะฮะเออเพราะว่าถ้ามันเป็นดอเด็กเนี่ยมันก็จะเป็น สิบแปด บวกนะฮะ ต้องเป็นคอควายนะฮะ โอเค วันนี้นะครับเราก็มี motion sensor หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็กล้องถ่ายรูปเพิ่มอ่าเพิ่มเข้ามานะฮะ ก็คือตอนนี้เรางบน้อยนะอ่าเราก็ต้องแบบประหยัดนิดนึงนะ เราจะเอาไฟฉาย ยู วี แล้วก็ กล้องถ่ายรูปเข้าไปนะ อี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะ เอาจริงแล้ว แต่มันเป็น tier หนึ่งอะดิ ผมไม่ไม่ชอบว่ะ เออใช่ทุกคน คลิปที่แล้วเนี่ยเราลืมของเล่นนะฮะ เออใช่ผมเพิ่งนึกได้ แม่งงอนละมั้งของเล่นเนี่ย เออ แต่ว่าเราเจอ demon ไง เออ เราไปโฟกัสผีอุ้ยเจอแล้วฮะของเล่นเป็นไพ่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะ แต่ว่าตอนนี้หาผีก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะฮะ แต่ว่าด่านนี้เนี่ยเรา ไม่สามารถจุกได้นะ เพราะว่าไม่มีที่จุกเลย ต้องแอบอย่างเดียวนะฮะ คือทุกทุกด่านมันจะมีจุด safe zone อยู่เว้ยทุกคน เข้าใจไหม เยเคร เยเคร หากระดูกก่อน ไม่มีว่ะ จุด safe zone นั่นก็คือห้องซักผ้าตรงนี้ แล้วก็จะเป็น โอ้ย เบิ้ลลักหนาววะ แม่งเบิ้ลทุกคลิปเลย ทุกวันด้วยเมาส์ผมเนี่ย หุย มีตรงนี้นะฮะ นี่ตรงข้างหลังลงไอ เฮ้ย ไม่ใช่ phantom ฮะ แต่ว่าเสียดายรูปนิดนึงแม่ง เป็น หนึ่งดาวนะฮะ โอ้โห my god เหมือนจะอยู่ชั้นล่างนะฮะ ผีเนี่ย แต่เราจะหากระดูกก่อน เออ ใช่ เราจะหากระดูกก่อนนะครับ นะเบิ้ลแล้วเบิ้ลแล้ว เฮ้ย เบิ้ลเล็กหนาวะ แม่ง ผมจะปาทิ้งแล้วเมาส์อันเนี้ย เบิ้ลอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเค เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว เอ้ย สวย โอเค อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับ ในเกมนี้ เพราะว่าเราถ่ายรูปพลาดไปแล้ว จะหาอะไรอีกวะเนี่ย ไม่มีแล้วมั้ง เออ มันไม่ มันไม่เชิงว่าพลาดหรอก เราแค่ถ่ายเร็วเกินไปเว้ย เออแล้ว อุ้ย เยเคร ผีเปิดไฟเอง ผีเปิดไฟเองได้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ poltergeist เปล่าวะเกมนี้ แม่ง แปลกๆแล้ว โอเคนะครับ เอาเป็นว่าผีอยู่ตรงนี้ โอเคป่ะ อ่า ตัวนี้ไม่ใช่จินนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไอเปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ ตอนนี้ เราจะหาหลักฐานนะเหมือนเดิมเลย เพราะว่าตอนเนี้ยเราไม่มีธูปนะครับ เรางบน้อยนะ เราก็ต้องเน้นหาหลักฐานเป็นหลักนะฮะ ไม่มีธูปไม่มีอะไรวะ ไม่มีธูปไม่มีกางเขนนะฮะ เออ ใช่ คือเราต้องเล่นแบบว่า safe สุดๆไปเลยนะฮะ เดี๋ยว เช็คเลยเดียต่อไปเป็น Ghost Orb ละกัน เออ มาแล้ว motion วางตรงนี้ก็ได้นะ ไหนมีป่ะ ห้องนี้นะฮะ ห้องนี้ ห้องนี้ Hello guys yo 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 ไม่มี Ghost Orb นะครับ ตรงนี้ไม่ลอยเลยวะหรือจะวางตรงนี้ก็ได้ ได้หมดอะเอาจริง เฮ้ย ไม่คุยว่ะ โอ้ยยิงจังวะ เฮ้ย คุยดิวะ เนี่ย มันอยู่ตรงนี้ทุกคน มันอยู่ตรงนี้ ไม่คุยว่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งคือต้องรอมันเลยเนี่ย ต้องรอมันเล่นหน้าต่างครับ หรือประตูก็แหละ แล้วเราจะมาเช็ค fingerprint เอ้ย ไม่ใช่ fingerprint เออ กันนะครับ ส่วนไพ่เดี๋ยวค่อยเล่น เออ เฮ้ย เยเครเอาวะเอ้ย มี อี เอ็ม เอฟ นี่ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาก่อน เอามาก่อน ลืมลืมโห เดี๋ยวนะฮะ ตอนนี้ผมว่าแม่งไม่ต้องเล่นแล้วแหละไพ่ ค่าสติเหลือสามสิบเก้าหรอ ตัวอะไรวะเนี่ยทำไมมันดูดเร็วขนาดนี้วะ เฮ้ย เยเครตัวอะไรวะ เฮ้ย ดูดค่าสติเร็วนะเนี่ย ว้าว สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยตัวนี้ ผมจะตายเนี่ย เอา เอา เอาจริงป่ะ ผมโดนแน่เลยวะเหลือสามแปดแล้วว่ะ ต้องแอบว่ะ เฮ้ย ตามทุกที่เลยวะ เออ ติดแล้วติดแล้ว เหลือ motion นะครับ ไอ้ motion เนี่ยมันไม่ยากหรอก วางตัวเนี้ยยังไงแม่งก็ผ่านอยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันผีอะไรไง เข้าใจไหม เพราะเราหาหลักฐานไม่เจอ ยังไม่เจอหลักฐานเลยตอนเนี้ย เออดิ ค่าสติลดเร็วมากเลยอะ เอาไงดีวะ ตั้งสติไว้ตั้งสติ เออ เฮ้ยจับประตูครับ บานไหนอะ บานนี้ไม่ใช่ เนี่ยเหรอ เฮ้ย อี ห้า อี ห้า ครับ อี ห้า อี ห้า ตัวอะไรวะ โอ้ยบาเบิล Oh what you never heard before Oh that clear day do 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 Oh that clear day You can see forever and never ever more ดูดูดู เฮ้ย เอ็งอีเวนต์ตลอดเลยตัวอะไรวะ Spirit Red Shade Oni Goryo Twin โอบาเกะ แต่มันยังไม่จับประตูอ่ะดิเอ้ยเมื่อกี้มันจับประตูใช่ป่ะ เออว่ะผมลืมเอาไอ้นี่เช็คชิบหายแล้วมีอยู่เปล่าวะเนี่ย พี่ครับ ผมลืมเช็คเออว่ะ อันนี้อีเวนต์ครับผ่านแล้ว motion ล่ะ มันเมื่อกี้มันจับประตูไม่ใช่หรอเออผมเว้ย แอบก่อนแอบก่อน Oh that clear day เอ้ยโอนี้โอนี้โอนี้โอเคโอนี้โอเอ้ยตัวนี้เป็นโอนี้ครับ Rising around you and you can see who you are. Oh the clear day เหมือนจะเป็นโอนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตัวนี้มันกระพริบนานอยู่นะตัวเนี้ยลองสังเกตดูครับเมื่อกี้ ผมเห็นแค่เงานะ ผมรู้สึกว่าแม่งแบบ ปรากฏตัวนานมากๆนะฮะเดี๋ยวเราจะแอบอีกรอบหนึ่งครับ ก็คือมุมเมื่อกี้แหละเออ เนี่ยมันอยู่เนี่ยเนี่ยแถวเนี้ย Oh the clear day ไม่มีฟิงใช่ป่ะ เออไม่มีใช่ไม่มีไม่มี อ่ะทุกคนเดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งฮะ ลงกลเธอแล้วทำไงได้ จะถอนตัวแต่ใจมันใช่ใช่ไม่ยอมห่าง ลงกลเธอแล้วคงต้องยอมเธอทุกอย่าง ลองดูอีกที เจ็บนี้ไม่ถึงตายเฮ้ย เนี่ยโอนนี้ฮะตัวนี้โอเค ไปฮะออกเลยได้ทุกอย่างแล้ว โอเคฮะ จะบอกว่ารักรถจักรยานรักมามากกว่าเมียถ้าบอกไม่ฟังได้ทืบเสียรู้ไหมว่าปวดหัวนั้นเนี่ยอยากจะไปโพไซดอนอยากระบายกับเบอร์ตองของฉัน ถึงแม้ว่ากัญชามันคือชีวิตของฉันแต่ตื่นขึ้นมาเจอเมียขี้บ่นก็เท่านั้น ยิ่งอยู่กับเธอมันยิ่งน่าเบื่อฉันจะหนีเธอไปดาวอังคารขอแค่มอนเสือ ซูเปอร์แมนการ์ตูนหลอกเด็กที่กินยอดยาคาแต่เธอคงดูซูเปอร์แมนแมงทั้งสามเวลา เฮ้ยปลดล็อกพาราโบลิกแล้วเยเคร เวลาที่ทำได้นะครับ เวเวลาที่ทำได้ก็จะเป็นเก้านาทีสิบเอ็ดวินาทีนะครับแต่ว่า ตีไปเลขกลมๆไป สิบนาที เออเพื่ออะไรก็ไม่รู้เก้านาทีดีวะ <laughs> ไม่รู้ดิเออมันเออสิบนาทีอะประมาณสิบนาทีอะจบ ไม่ดิต้องประมาณเก้านาที จะปัดเป็นสิบนาทีได้ไงเก้านาทีแล้วกันเออเก้านาทีนิดๆโอเค ก็วันนี้ก็ อยากร้องเพลงครับไม่มีอะไรมากเข้าใจไหมเออเข้าใจไหมอ้วงแค่นั้นแหละเออ โอเคแต่ถ้ามันเป็นตัวอื่นนี่ก็อาจจะปวดหัวกว่านี้นะแต่ว่า โชคดีที่เราเจอ โอนิจังไดซุกิ นะฮะ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การร้องเพลงเอ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืม กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังจุย ให้ผมล่าผีต่อไปด้วยนะฮะโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอไปร้องเพลงต่อก่อนแล้วเจอกันแล้วแล้วเจอกันจะกระโดดลิ้นทำไม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดี จ้า